การดำน้ำครั้งแรกของเฟย์ลินนะคะ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้น้องเฟย์ลินและ
ค่ะ
แม่แม่วันนี้เรามีกิจกรรมที่เรียกว่าครั้งแรกอีกแล้วครับผม
ใช่ นั่นก็คือ
ไปว่ายน้ำครั้งแรกครับผมเป็นโรงเรียนว่ายน้ำนะ
คือ อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้ว่าพาเฟย์ลินไปว่ายน้ำดองแดงธรรมดานะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
มันคือการพาเฟย์ลินไปเรียนว่ายน้ำเลย
ใช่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 
คือตอนนี้เฟลินอายุก็คือหกเดือนนะ คือเด็กทารกอ่อนๆเลยอ่ะ ก็สามารถที่จะเรียนได้นะ จริงๆแล้วเราจะให้เฟย์ลินเรียนตั้งแต่สี่เดือนแล้ว แต่ช่วงนั้นเขาไม่สบายเป็นโควิดเนาะ ก็เลยเลื่อนมาก่อน
เอ๊ะเอาเอาจริงๆนะนี่เปิดเทอมพร้อมกับเด็กคนอื่นเลยหนึ่งพฤศจิกา
อืม ใช่ เฟย์ลินเปิดเทอมแล้วค่ะทุกคน
เย้
ไปค่ะทุกคน ไปเป็นกำลังใจให้เฟย์ลินกันค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ไปเยอะๆนะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เฟย์ลินสู้ๆหน่อย เป็นการเรียนว่ายน้ำครั้งแรกนะไป
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยว warp ไปที่นู่นเลยพี่เฟิร์นฝาก warp หน่อยว้าและแล้วเราก็ถึงครับที่
ไปเลยค่ะ ว้าว
Bangkok Kids นะครับผมเป็นโรงเรียนว่ายน้ำสำหรับหนูๆนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือที่เนี่ยจริงๆแล้วก็ถ้ารู้เนาะบ้านเราเนี่ยเป็นคนช่างเลือก และที่เนี่ยเขาเป็นสระน้ำเกลือ
อืม อืม
เราต้องการแบบนี้เลย เพราะว่าเราไม่อยากให้เฟย์ลินไปว่ายที่คลอรีนหรอกเนาะเพราะว่าเฟย์ลินเขาเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วที่เนี่ยเขาก็เปิดมายาวนาน
ใช่
แล้วเขาก็มีบุคลากรที่ไว้ใจได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจริงๆหลายๆคนนะอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเด็กเล็กอะมาว่ายน้ำทำไมมาเรียนว่ายน้ำทำไมก่อน
อืม นั่นน่ะสิ
การเรียนว่ายน้ำเนี่ยคือการกระตุ้นพัฒนาการทุกคน
อืม
ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้กรณีที่เขาตกน้ำเนี่ย
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าพ่อพ่อเขาว่ายน้ำไม่เป็นไง
เขาสามารถ ใช่คือพี่อิงเนี่ยเขาเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมส่วนพี่เป็นคนบ้านอยู่ริมคลองอยู่แล้ว
พ่อเขาเลยกลัวมาก อ่า
พี่ก็เป็นคนว่ายน้ำได้อยู่แล้ว
อืม
ก
เอ็อ
เลยอยากให้เฟย์ลินเนี่ยมีสัญชาตญาณในการช่วยเหลือตัวเองเวลาเขาตกน้ำเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะทุกคน นี่มีที่เปลี่ยนนะ ห้องน้ำแต่ละที่เขามีที่เปลี่ยนนะพ่อพ่อลองเข้าไปดูสิ
โอ้ มีหลายห้องมากเลยเพราะว่าที่นี่เขาเรียนกรุ๊ปเนาะ
นี่สะดวก เฮ้ยดูสิพ่อพ่อสะอาดมากมีไดร์เป่าผมไปด้วย
อืมนี่นะฮะมีไดร์เป่าผมมีพัดลมให้มีกระจกมีน้ำอุ่นมี
อืม นี่ ทุกอย่าง
rain shower ให้ด้วยเอาเลยไหมฮะ
เอาเลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเรียนแล้วครับผม
เอาเฟลินนั่งค่ะนั่งค่ะลูกค่ะ
เอาเฟลินนั่งนะคะ
อ่ะให้คุณยายช่วยจับเฟลินค่ะ เปลี่ยนชุดเลยไหม เปลี่ยนชุดเลยค่ะ มาถึงเราก็ต้องล้างตัวก่อนนะคะ
อ่ามาถึงเราก็ต้องล้างตัวก่อนนะพอดีแม่แม่ไม่มีไมค์นะครับผม
ล้างตัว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 นี่ล้างตัวล้างตัวล้างตัวนี่อยาก
ล้างตัวไหนล้างตัวไหน
อยากเล่นอยากเล่น
ล้างตัวไหน
อยากเล่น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 ไปค่ะ
โอเค
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะก็คือที่ชอบอย่างน้ำที่เนี่ยเขาเป็นน้ำปรับอุณหภูมิทุกคน
อ่า
คือมันจะไม่หนาวนะคะให้ลงตรงนี้เลยนะคะเราได้เลยลงได้เลย
อืม น้องๆบอกว่าสามสิบหกองศาฮะแม่
สามสิบหกหรอ
ใช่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 
ซึ่งความลับของพี่ที่พี่ไม่ค่อยว่ายน้ำเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะพี่ขี้หนาวค่ะแต่นี่น้ำอุ่นสบายมาก
มันหนาว มันหนาว
พี่แล้วก็น้ำลึกประมาณนี้ค่ะ ประมาณเอวพี่
อ๋อประมาณเอวประมาณเอว
พี่สูงร้อยหกสิบห้าทุกคนก็ประมาณนี้นะ
เออเออ กำลังดีเลยกำลังดี เราแนะนำตัวคุณครูนิดนึงก่อนได้ไหมครับผมสวัสดีคุณครูทั้งสองคนนะครับคุณครูอะไรบ้างครับผม
ชื่อครูฝนค่ะ
ครูฝ นครูคีมีน้องฝนกับน้องคีเนาะน้องฝนเราเคยเจอกันแล้ว
ใช่
อ่า
อ่าค่ะ อันนี้คือนี่
อ่ะต่อไปท่า blow bubble นะคะ ให้คุณแม่ ลดไหล่ลงต่ำๆแล้วก็เป่า
ค่ะ
ให้น้องดู วัยนี้จะยังทำเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเรียนรู้ผ่านการเลียนแบบก็คือต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ดูก่อน
อืม เรียนแบบ ทำให้ดู
ใช่ค่ะ Baby in the pool to blow bubbles ค่ะไม่มองคุณแม่เลยลูก
เฟลิน ค่ะ มองแม่ค่ะเฟลินค่ะ
Blow bubbles Blow bubbles
เฟลิน ค่ะ
The babies in the pool love to blow bubbles เก่งมาก All day long เยี่ยมเลยสุดยอดอ่ะต่อไปนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะ เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวเรา หมุนมายกเข่าขึ้นมาให้น้องนั่งเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นจับมือน้องตีน้ำ splash
อ่า
อาตีนะคะ
ยิ้มละยิ้ม ยิ้ม
The babies in the pool love to splash their hands, splash their hands, splash their hands. The babies in the pool love to splash their hands all day long. Splash เก่งมากอ่ะต่อไปเดี๋ยวเอาลูกบอลมานะคะ
ลูกบอลมาแล้วค่ะลูกบอลมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวยกเข่าขึ้นมาให้น้องนั่งจากนั้นให้คุณแม่นะคะ จับจับมือน้องจับลูกบอลแล้ว แบบนี้เลย
ปุ๊บอื
บุ๋งใช่
อ๋
ม
ค่ะ
นะคะ
อ อ่ะลองดูนะฮะลองดูนะครับ
ครับสีส้มด้วยไปดีค่ะ
ว้าว
หนึ่งสองสาม
กดเลย
ดูจับแม่นเลยหนึ่งไปดีค่ะหนึ่งสองสาม
กดเองได้เลยค่ะ บุ๋ง
เออ
เก่งมาก The babies in the pool love to hit the ball บุ๋งอ่ะกดได้เลย
อ่ะจับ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  หนึ่งสองสาม
เย้เก่งมาก hit the balls กดได้เลยเยี่ยมเลย
วี อ่ะติด กดเลยค่ะ หนึ่งสองสามบุ๊บ
เย
บุ๋ง
ไอทีทีไอ
้
hit the balls ไป
เอฟ
บุ๋งเก่งมาก
บุ้ง
The babies in the pool love to hit the balls
ปุ้ง
โอเค
เก่งค่ะเก่งมากค่ะ
ชอบชอบชอบ
All day
อ่ะอ่ะแบมือแบมือมา
long.
อ่ะ บุ๊
The babies in the pool love to throw the balls
บุ๊
เก่งมาก Throw the balls.
โชว์เดอะบอล
เย้ Throw the balls โยนเลย เย้ The babies in the pool love to throw the balls บุ๋งเก่งมาก All ลอง อ่าเก่งมากเลย เดี๋ยวต่อไปเรามาฝึกกล้ามเนื้อขาบ้างนะคะ ให้คุณแม่ลดไหล่ลงต่ำๆให้น้องหนุนที่หัวไหล่เรา จากนั้นจับขาน้องเตะลูกบอลแบบนี้เดินเคลื่อนที่ตามลูกบอลได้เลยนะคะ Kick the ball.
นี่เป็นเตะขานะครับทุกคน
เก่งมากเลย
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะอุ้มน้องเข้าหาตัวเราแบบนี้เลย จากนั้นคุณครูร้องว่า spin around หมุน
โอ้ ชอบเลยอย่างเงี้ย
เลยถ้าชอบช้าๆไปช้าๆถ้าชอบเร็วๆไปเร็วๆได้เลยนะคะ
ชอบแบบไหนคะลูกอ่ะลองก่อนค่ะลองช้ากัน
อ่าแล้วก่อนนะ
Baby in the pool of two spin around
อ๋อ
Spin around หมุนเลย
หมุนเร็วกว่านี้อีกหมุนเร็วกว่านี้อีก
อู้ สรุปแม่อ้วก
Spin around หมุนเลย Baby in the pool of two spin around หมุน
แม่เริ่มเลยรู้ป่ะแม่เริ่มรู้สึกว่าไปแล้วค่ะ
เวียนหัว เก่งมาก เยี่ยมเลย อ่ะท่าสุดท้ายนะคะ jump up high ยกน้องขึ้นลงแบบนี้ได้
อืม นี่
อืม
เลย
แม่
ท่าสวิงยาก
โอเค
อ่ะขาจะเป็นยากนะ
ครับ
เตรียมตัว
คะ
The baby in the pool love to jump up high jump up high jump up high The baby in the pool love to jump up high
เออ
All day long เก่งมากเลย
เก่งมากค่ะ
เอ
อ่ะคุณครูขอ high five หนึ่งทีค่ะ
high five เลยค่ะ high five เลยค่ะ
high five หนึ่งทีค่ะ
อาจุกู
อ่ะวันนี้พร้อมดำน้ำไหมหรือยัง พร้อมไหมคะ
ดำน้ำแล้วทุกคน
เมื่อกี้คุณครูดูแล้วคุณครูขอดูทดลองก่อนนะลูก
พร้อมไหม
โอเคไหม ลองหนึ่งจุ่มไหมล่ะ
ลองไหม
หนึ่งจุ่มไหมคะ
หนึ่งจุ่มลองไหมคะ
ขอสักจุ่มไหมคะ
อ่ะมาค่ะจุ่มจุ่มด้วยตัวอะไรคะอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะหมุนน้องเข้าหาตัวเราลดไหล่ลงต่ำๆแขนตึงแกว่งสบายๆซ้ายขวาได้เลย โอเค Teddy bear Teddy bear turn around Teddy bear Teddy bear up and down Teddy bear Teddy bear two and four เตรียมตัวดำน้ำนะคะ กระตุกมือปุ๊บคว่ำเลยค่ะเบาๆ โอเค
เอ
โอเค ยิ้มแล้วดำน้ำได้
ยิ้มเลยเก่งมากเลยเก่งมาก
เก่งมาก
อันนี้คือดำได้ใช่ไหมครับ
เลย
ทำได้ค่ะ
ผม
ดำได้
ทำได้
อ๋อ
ไม่ร้องด้วย
หน้างงๆนะครับ
เยี่ยมมากน่างงๆว่าใครใครทำอะไรใช่ไหมลูก
หน้างงๆเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อ่ะ
อยากจะตีแล้วเนี่ยดูดูดูอยากจะตี
เยี่ยมอู้เตะขาอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้เตะขาเลย
ตามมาเลยค่ะ
อ๋อ
มาเลย
เตะขาเองครับ
น่ารักคุกกี้ค่ะ
มาเลยเดี๋ยวคุณครูให้
เขาเตะขาเองเอาแล้วครับ
ฝึก balance และการทรงตัวนะคะ
อื ม
เดี๋ยวจะให้เฟลินเข้าไปอยู่ในนี้เลย นี่ เข้าไปอยู่ในเรือ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่มาอยู่ด้านหน้าสี่นิ้วประคองใต้ใต้เรือนะคะ แล้วเอานิ้วโป้งล็อกแขนน้องไว้แบบนี้ จากนั้นแกว่งน้องเดินถอยหลังซ้ายขวาสบายสบาย
อ๋อ อย่างนี้
เรนโบว์ตรงนี้ได้เลย
อ๋อ โอเคครับ
อ่ะมาเลย หนึ่งสอง ทีนี้เดี๋ยวให้เฟลินฝึก๊การคลิกขาด้วยแล้วก็ฝึก
ปึ บ อ๋อ
balance นิดนึงโอเคอยู่ได้อ่ะเดี๋ยวลดไหล่ลงต่ำเดินถอยหลังแกว่งซ้ายขวาโอ้คลิกขาด้วยโอเคเดินถอยหลังได้เลยลูก
เอาไปค่ะ เอาไปลูกไป
คลิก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 เดินถอยหลังไปได้ได้
ไปค่ะ ไปค่ะอ่ะย้ายบ้านไปอยู่ริมคลองได้แล้วค่ะลูก
โอเค คลิกคลิกคลิกแล้วแกว่งแกว่งซ้ายขวาได้เลย
ไกลสิค่ะ
กระแสน้ำจะทำให้ขาน้องเกิดการนะคะจะทำให้คลิกขาเยอะๆเลยอ่ะคลิกคลิกคลิก
มาหาพ่อพ่อมาหา
คิดขาค่ะคิดขา
คลิกคลิกคลิก คลิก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  The baby's in the pool go
<laughs> ชอบ
kick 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 The baby's in the pool go kick kick
เอาเห็นไหม
เห็นครับ
All day
เอ้ยสนุกไหมคะสนุกไหมคะ
long คลิกคลิกคลิกแกว่งซ้ายขวาได้เยอะๆเลยนะคะ
เก่งเลยค่ะ
แกว่งซ้ายขวาเยอะๆเลยครับ
ส่ายหัวไปมาได้เลยคลิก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 
แกว่งอีกแกว่งอีกแม่แม่
ไปค่ะค่ะค่ะ
คลิกโอ้คลิกขาดีมากคลิกคลิก
อืม
คิก
คลิกคลิก
อ่ะคิกคิกคิก
ร้องแพ้
ใหญ่เลย
โอ้แพ้เป็นเริ่มเลย
นี้เดี๋ยวมุมคุณครูอ่ะเดี๋ยวเฟียเล่นดูมุมนี้ก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวฝึกเกาะกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ยกเข่าขึ้นมาให้น้องนั่งก่อน แล้วก็เอามือน้องเกาะที่แพไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลินนั่งค่ะ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
นี่
แม่ระวังหงายหลังนะคะ
ได้ค่ะอันนี้เกาะเกาะเกาะ ไปไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเอาลูกบอลมา
อย่าลูกบอลนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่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 เฟลินเฟลินค่ะ
นี่เลย นี่ค่ะ
อะไรลูกอะอะไรอะไรนี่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 ลูกบอลอุ้ย
เอ๊เก่งมาก อ่ะ
อะเกาะเกาะเกาะ
นี่ค่ะเกาะเกาะเกาะ
อะเกาะเกาะอะเกาะเกาะก่อน
เกาะค่ะเกาะค่ะ
เกาะค่ะ
โอเค
ค่ะอย่างนี้ค่ะ
เก่งมากอ่ะสิบวิสิบวิ
สิบวิสิบวิพอสิบวิพอสิบเก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่ สาม สอง หนึ่งโอ้โห
เอ
เยี่ยมเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณแม่อุ้มน้องเบาๆเอาเคมาฝึกการ
ครับ
อ่ะอ่ะ
หมุนตัวนะคะ
อ่ะตีตีขาตีขา
ฝึกทักษะการเอาตัวรอด โอเค เตรียมตัว
อ่ะ
London Bridge is falling down
เออแล้วก็พลิก
เอาหมุนตัว
แล้วก็
โอเค
แล้วก็มาเกาะ
แล้วกลับมาเกาะเยี่ยมมาก
เก่งมากเลยค่ะ
Falling down, falling down, London Bridge is falling down, my sweet
อันนี้นี่อ่ะช้อป ปิ้งช้อปปิ้ง อ่ะช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เป็นคนกลัวแพเหรอคะลูก
baby. โอ้โอเค
ไม่
กลัวแพจะไปการยังไงลูก
เยี่ยมมาก ไม่เป็นไรลูก bye bye แพรเดี๋ยวมาเล่นที่ขอบสระกันดีกว่า
โอเคได้โอเค
โอเคเปลี่ยนไปที่ขอบสระดี
อ่ะไปกับซา
โอเคค่ะ
กว่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
เจ๊ปุ๊บแฮ่โอเคขึ้นไหมคะ
โอเคโอเค ตรงนี้โอเค
มันแน่นขึ้นไหมคะ
ยังไงยังไง
จ๊ะเอ๋
นี่ไง โอ้โห
แม่
London Bridge is falling down
อ๋อ
หมุนตัวโชว์แล้วเกาะเลย
เลิกอะไรคะ
เกาะค่ะ
เก่งมากเลย
อ่ะเกาะค่ะใช้มือค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
อ่ะเกาะค่ะ
Falling down, falling down, London Bridge is falling down.
จะเป็นยังไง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 
อ่ะโอเค
เป็นยังไง
อ่ะครั้งแรกไม่เป็นไร อาจจะยังไม่คุ้นชินคนนะคะ ไม่เป็นไรลูกอ่ะหายไปหนึ่งที
ให้ไฟค่ะให้ไฟค่ะให้ไฟเออ
อ่ะหมดเวลาแล้วอ่ะก่อนกลับบ้านนอนลอยตัวกับคุณแม่ก็ได้
อร่อยจุดเลยจุด
อ่า
คุณแม่ลดไหลลงต่ำๆนะคะ
เย่
ให้ให้หูน้องจมน้ำได้เลย
อ่าอ่ะ อ่ะตึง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 
อ่าโอเค ไม่ชอบนอนเหมือนกัน
ชักดิ้นชักงอ
เว้ย
ครูคีแล้วน้ำต้นไม้ให้ดูเหรอ
อ้าวชอบเฉย อ้าวไม่ชอบ
โอเค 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 เอาไม่เป็นไร สงสัยหิวนม
หิวนม เรื่องกินเรื่องใหญ่เหรอลูกแม่กินนมไปเรื่อง
อ่ะ อ่ะหมดเวลาแล้วลูก bye bye
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครูคีครูฝนนะครับ
Bye bye เฟลิน bye bye mommy bye bye daddy we glad you came today อ่ะเตรียมตัวหมุนน้องนะคะ หมุนน้องเข้าหาตัวเราแล้วก็ hip hip hooray ยกน้องเบาๆสองที
อ่า
โอเค เตรียมตัว hip hip hooray hip hooray
เฮ้ ย
เล่ เล่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
bye bye
เอาไป บ๊ายบายเจอกันคราวหน้านะคะ
bye ลูก
ยังไงลูกหิวนมเหรอะคะ
อ๋อ อ่ะระวังลื่นนะครับ
แต่เอาจริงๆนะจะบอกว่าที่รู้สึกสนุกมากเลยนะแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน
ใช่ใช่ พี่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ลงน้ำแล้วคือแบบเสียดายแน่นอน
คือจะบอกว่าน้ำก็คืออุณหภูมิอุ่นสบายมาก
โอ้สบายเลยอันนี้คือแบบดีมาก
นี่แล้วทุกอย่างเขาปุทุกอย่างนุ่มหมดเลยปลอดภัยแน่นอนทุกคน
นุ่มหมดนะครับ นุ่มหมดเลยนะฮะ ค่อยๆนะครับนี่ไม่ลื่นเลยนะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะมาอันนี้คือมาถึงปุ๊บเราก็จะมาดูว่า
ใช่ค่ะจะมีเอ่อใบรายชื่อด้านนี้นะคะวันนี้น้องเป็นไงบ้างคะคุณแม่
อืม วันนี้ก็คือสนุกนะเขาดูสนุกแล้วก็
สนุกใช่ไหมคะ
พี่ว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะน่าจะโอเค
โอเคอ๋อ
แต่คือปลายๆอ่ะอาจจะหิวนมลูกพี่เรื่องกินเรื่องใหญ่แค่นั้นเรื่องอื่นไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างนี้ถ้าเหมือนหิวนมอย่างเงี้ยค่ะแนะนำกินมาก่อนสักครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
หรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้
ครับ
อ๋อค่ะ
นะคะใช่ค่ะอย่างมาครั้งแรกวันนี้ถือว่าน้องโอเค
โอเคแล้วใช่ไหมคะ
โอเคโอเคมากค่ะ
โอเคเลย
ใช่ค่ะโอเค
เดี๋ยวพี่จะกลับไปบ้านพี่จะไปโยนลงบ่อเลย
เออ
ใช่
เผื่อเป็นจริงๆอย่างนี้เลย
แต่เราใกล้คลองแสนแสบพอดี
ใช่ <laughs> ใช่อย่างนี้ถ้ามาบ่อยๆนี่คุณครูว่าเก่งขึ้นแน่นอน
อ๋
โอ้
ใช่
ย
ค่ะใช่
อโหยขอบคุณมากครับ
นี่นะคะอันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราเรานัดเลยหรือว่ายังไงดีฮะ
อันนี้คือต้องนัดเลยครั้งหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะครั้งหน้าจะจะเป็นเอ่อวันศุกร์เหมือนเดิมไหม
โอเคครับ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
คะ วันศุกร์จะเป็นรอบแปดโมง
ได้ค่ะ
นะคะของน้อง
เสร็จแล้วค่ะ คนเก่งมากเลยตึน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 แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมนมให้คุณหนูกินนะคะ
ใช่ไหมขาได้ไหม
ได้ค่ะ เฟลินค่ะ นี่นะคะ ก็สิ่งที่เราจะต้องเตรียมมานะทุกคนก็คือนมค่ะ นี่ค่ะ นักเรียนก็หิวนมค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการเรียนครั้งแรกนะ วันนี้เป็นเอ่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยค่ะ เป็นการเปิดเทอมเรียนว่ายน้ำครั้งแรกของเฟลินนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะให้ดูทุกครั้งดีกว่า จนกว่าจะจบคอร์สเนาะ คอร์สแรกว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะ แต่ว่าสรุปวันนี้นะ แม่บอกได้เลยว่าตัวแม่เองแม่ก็สนุกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหนึ่งคือสระมันไม่หนาวทุกคน มันสบาย มันกำลังอุ่นๆ แล้วก็ทุกอย่างของเขาอย่างเช่นขอบกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันปลอดภัยมาก มันไม่มีเหลี่ยมมีมุมที่ทำให้ลูกเราแบบหน้าไปกระแทกหรือว่าลื่นอะไรอย่างเงี้ย คือเขา safety ดีมาก ห้องน้ำดีมาก แล้วก็มีพี่แม่บ้านก็คือดีบริการดี ถ้าเราไม่ได้เอาแบบว่าถุงมาใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ย เขาก็มีบริการ มีไดร์เป่าผม มีแชมพูของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย คือมีครบทุกอย่างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูครั้งต่อๆไปนะคะ เป็นกำลังใจให้เฟลินด้วยค่ะ
วันนี้ก็เป็นการมา ว่ายน้ำครั้งที่สองนะครับผม
วันนี้จะดูว่าเปลี่ยนแปลง
สดชื่นค่ะ สดชื่นไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวจะเป็นการดำน้ำครั้งแรกของเฟย์ลินนะคะ วันนี้ทำไมนักกีฬาดูเสื่องๆ
เฮ้ย เรียบร้อยค่ะ กินเหล็กไปแล้วค่ะ
กินเหล็กอันนี้เป็นการมาครั้งที่สามนะคะ ได้หลายอย่างเลยค่ะ
ได้หลายอย่างเลย ดำน้ำได้แล้วนะคะ